ผลงานเพลงที่ออกไปเป็นไงบ้างครับพี่กระแสตอบรับอะไรอย่างงี้ที่นู่น
ไปบอกดังมาก
ที่นู่นอ๋อดีครับก็ก็ก็ดีครับเขายังเขายังจะให้ผมทำชุดต่อนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมาก เพราะว่าค่ายที่นู่นเขาเขาเอ่อเขาค่อนข้างเด็ดขาดนะครับถ้าสมมติว่าผมเคยมีสัญญาที่เซ็นกันแล้วมีทนายมาตรวจเขาก็ยังสามารถปลดเราออกไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขายังจะให้ทำชุดต่อยังจะลงทุนให้ทำชุดต่อไป และยังจะลงทุนให้เราออกไปเล่นที่นู่นที่นั่นและยังมีสื่อมีมาดูแลเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรให้นี่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี สำหรับผมครับ
สัญญานั้นเป็นกี่ปีครับผม
มันก็จริงๆแล้วมันก็ตามเป็นเป็นห้าปีครับแต่ว่าอย่างว่าละครับถ้าถ้าสมมุติว่า ที่เมืองนอกเนี่ยถ้าสัญญาระหว่างศิลปินกับค่ายแล้วเขามีอะไรที่เขา มองไม่ตรงกันหรือหรือเขารู้สึกว่าเออคงจะไม่ได้คืนทุนหรือรู้สึกว่าภาพพจน์เสียเลยเขาก็สามารถฉีกสัญญาได้คือสัญญามันก็ สัญญามันก็มีไว้แต่จริงๆมันก็ มันก็มีแบบข้อเล็กๆที่เขาสามารถปลดได้ปลดได้อ้อยไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ยังคงอยู่กับ เจ ซี
แน่นอนครับ
แล้วแฟนๆชาวไทยถามถึงนะคะจะมีมาเปิดอะไรให้คนไทยได้ฟังได้ชมไหมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
แน่นอนครับผมกำลังอยู่ในขั้นตอนวางแผนอยู่ตอนนี้ที่จะทำคอนเสิร์ตต้นปีหน้าแล้วก็ทำหนังภาพยนตร์ให้พวกฝรั่งได้เห็นว่าเราทำอะไรกันอยู่ที่เมืองไทยผมอยากจะเอาวงจากนู่นเนี่ยมาเล่นเพลงชุดล่าสุดเนี่ยเหล่านี้มาให้คนไทยได้ฟังอยากจะให้มันเป็นอะไรที่พิเศษแต่ตอนนี้กำลังหาเพื่อน หรือผู้ร่วมงานกับเราในด้านของการจัดการเพราะว่าตอนนี้ทั้งหมดตกอยู่ที่แฟน <laughs> กลายเป็นผู้จัดการผมในช่วงเวลานี้จนกระทั่งผมจะหาโปรโมเตอร์หรือคนที่เป็นคนที่ถูกคนที่จะมาจัดที่นี่แต่ผมจะไม่ยอมกลับไปจนกระทั่งผมทำตรงนี้สำเร็จเพราะว่าเดี๋ยวจะทำชุดใหม่แล้วและชุดนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ส่วนตัวสำหรับผมที่ได้ทำแล้วผมก็อยากจะมาแบ่งปันให้คนไทยได้เห็นภาคสดเพราะอัลบั้มก็มีให้ฟังกันอยู่แล้ว
คอนเสิร์ตไม่ world tour เลยป่ะครับ
ก็กลับถูกก็ก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะมาในรูปแบบไหนเราก็ต้องรอดูกันอยู่เพราะว่าช่วงนี้เรากลับมานี่เราแบบสนุกอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องเริ่ม
ช่วงไหน
พยายาม
แต่แผน
ต้นปี
ต้นปีหน้าก่อนกลับไปอังกฤษครับ
แต่แผนที่จะจัดนี่คือจะทำเองใช่ไหมไม่ได้มีเกี่ยวกับทางค่ายที่มาจัดอะไร
อ๋อผมบอกทางค่ายแล้วว่าเดี๋ยวผมจะมีหนังมาให้เขา
อื
จากเมืองไทยเดี๋ยวผมจะมีภาพคอนเสิร์ตจากเมืองไทยให้เขาไปใช้ในการโปรโมทคือสมมติว่าชุดนี้ชุดที่ผมเพิ่งทำไป
ม
Old Time Religion เนี่ยกับชุดหน้าเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ตรงกลางผมอยากให้ เรื่องราวของคอนเสิร์ตในเมืองไทยเนี่ย
อืม
ถึงจะอาจจะเป็นอัลบั้มสดที่บันทึกที่เมืองไทย
อืม
แล้วก็เป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นบทกลางระหว่างชุดชุดที่ทำไปแล้วกับชุดหน้า
อืมภาพยนตร์นี่คือเป็นอะไรไงครับ
คอนเสิร์ตเป็นหนัง
กึ่งสารคดีกึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีภาพเบื้องหลังที่สามารถ มามาทำเกี่ยวกับตัด footage ที่สามารถแจกกับแผ่นเพลงสดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัด footage
คือไม่คือไม่ได้ฉายตามโรงคือ
อ๋อไม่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 ในยุคสมัยนี้ก็คงก็คงเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือมันแล้วแต่ว่าคนที่ร่วมทำกับเราเนี่ยจะนำไปใช้ทำอะไรก็ก็ได้ตอนนี้เรากำลังใจกว้างมาก
และทำมิวสิกวิดีโอ
แล้วก็ทำ music ในเมืองไทยด้วย
อืม
แล้วโปรเจกต์นี้พี่ฮาน่ามีส่วนช่วยอะไรด้วยบ้าง
มีส่วนเยอะมากครับช่วงนี้ครับเยอะครับเพราะว่า
เป็นผู้จัดการหักร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เป็นผู้จัดการหักร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบริษัทบริษัทของเรานะครับก็จะมีฮาน่าเป็นผู้จัดการนะครับแล้วผมเนี่ยเป็นฝ่ายแรงงานแล้วก็น้องฮาร์เปอร์นี่ก็เป็น ซี อี โอ นะครับ
แล้วพี่ฮิวโก้ก็ดูแลทุกอย่างด้วยเลยใช่ไหม
ครับผมเพราะมีผมมีผู้จัดการอยู่ที่เมืองนอกแต่เขาก็คงจะไม่มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงไทยเท่ากับผมกับแฟนผมหรอกครับ
ตอนนี้
เพราะฉะนั้นเขาก็เอาทำไปเลย
ตอนนี้ก็รอโปรโมเตอร์จัดคอนเสิร์ตแล้ว
ก็เราก็กำลังคุยคุยกันอยู่แต่ว่านี่เป็นถือว่ายังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นเบื้องต้นมากๆเพราะฉะนั้นก็ดีใจมากๆที่พวกพี่ๆน้องๆมาวันนี้นะครับแล้วก็ใครที่อ่านหรือดูอยู่ก็ติดต่อกันได้นะครับ
อืม
ติดต่อมาที่ฮาน่านะคะ
ต้องการอะไรบ้างครับ
ติดต่อที่ฮันน่า
สปอนเซอร์
ต้องการสปอนเซอร์ต้องการโปรโมเตอร์ต้องการสถานที่ทีมกล้องช่างเสียงอุปกรณ์ตั๋วเครื่องบินสำหรับนักดนตรี
อืม
แล้วก็
ที่พักรถตู้
ที่พักรถตู้
แต่งหน้าช่างหน้าช่างผมเอาหมดเลย
ใช่
คือคือตอนนี้ก็มีแต่พี่ฮิวโก้เป็นหลักอยู่
ใช่
จะมีแขกรับเชิญ
คือตอนนี้คือเราเป็นคอนเซปต์ที่เรากำลังจะวางแผนสำหรับปีหน้านะคะ
ครับ
เพราะว่านี่เขาเพิ่งกลับมาหมาดๆเลย แล้วก็พอกลับมาก็ออกรายการไป แล้วก็นี่คือโฆษณาชิ้นแรก หลังจากนั้นเราก็จะมา plan คือเรามีคุยกันแล้วแหละทางสปอนเซอร์ทางโปรโมเตอร์บ้าง แต่เรากำลังเลือกว่าเราอยากได้ใครมาทำที่ต้องคิดเหมือนเขา เพราะเขาก็จะมีความคิดที่อาจจะไม่ใช่ขายของหรือเป็นแบบ คือเขามีความคิดของเขาต้องหาคนมา
เล็กมันตัวของเล็กเองครับ
รับ
แล้วพี่พี่เล็กมีมอง guest ใครเป็นพิเศษไหมคะพี่ยอนเซ่เจซีนั่น
โอ้ยคงคงเดี๋ยวงบจะบานนะครับ เดี๋ยวไว้เขาอยากมาเมืองไทยเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะไปไปคุยคุยจีบจีบแต่ว่าเขาดังขนาดนั้นเขาคงไม่มาเป็น guest ไทยหรอกครับผมอะผมมาคงจะโชคดีมากที่ได้เป็น guest เขาด้วยซ้ำ
มีเล็งใครไหมคะเรื่องแขกรับเชิญคอนเสิร์ตเราครั้งแรก
ก็มีแต่อุบไว้ก่อนเนาะ
ศิลปินแต่ศิลปินไทยนะครับผมจะเอาศิลปินไทยแน่นอนเพราะว่าผมอยากจะผมอยากจะเชียร์ตรงนู้นให้พวกที่ที่เมืองนอกฟังคือคือเราก็ได้เห็นแล้วว่าอ่ะผมไปทำที่นู่นแล้วก็เอามาให้คนไทยดูซิฉันไปนิวยอร์กอะไรเงี้ยโอเคแต่ละผมว่าสำหรับฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเก๋มากถ้าเขาเห็นเพลงเหล่านี้ได้เล่นในเมืองไทยให้คนไทยดูในบรรยากาศเมืองไทยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่สวยงามมันจะเหมือนครบวงกลมจากเดินออกไปจากนู่นแล้วก็กลับมาแล้วมันจะครบแล้วผมจะสบายใจแล้วก็นอนตาหลับ
เราตั้งเป้างบประมาณไว้เท่าไหร่คะที่จะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้
เท่าไหร่หมายถึงปริมาณอะไรครับมวล
ใช่หมายถึงว่าเงินเงินก้อนหนึ่งใช่คอนเสิร์ตครั้งนี้
ก้อนเงินเลยครับ <sighs> ต้องดูก่อนนะครับมันต้องดูในความเป็นไปได้แต่แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันมีเรื่องของผมอยากจะได้นักดนตรีที่ผมเล่นที่ที่นู่นมาเนี่ยเล่นกันมาสองปีแล้วแล้วก็เล่นกันเหนียวแน่นมากแล้วผมรู้สึกจะรู้สึกเสียดายถ้าคนไทยไม่ได้เห็นเพราะว่า
ว่า volume ใหญ่แค่ไหน
ภาคสดยังไงมันก็มันกว่าอัลบั้มอยู่แล้วเพราะอัลบั้มตอนเราทำเนี่ยเรายังไม่ได้เอาออกไปเล่นให้คนนู้นคนนี้ฟังใช่ไหมแล้วพอมันพอมันเล่นเล่นสดๆมันเหมือนเพลงมันก็จะมีการพัฒนามันจะมีชีวิตของมันการแสดงการร้องของเราก็จะก็จะ เข้มแข็งขึ้น การเล่นก็จะเหนียวแน่นขึ้นทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่เล่นแล้วผมก็ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนอะไรมากก่อนที่ผมจะเริ่มคิดเรื่องชุดใหม่เนี่ยผมอยากจะเอาอันนี้มันเป็นบทสรุปของชุดนี้ที่มันจะเป็นบทสรุปที่สวยงามมากถ้าถ้าทำได้ในในกรุงเทพแล้วแล้วในเมืองอื่นๆในเมืองไทยด้วย
นอกจากที่ที่เมืองไทยแล้วจะมีแผนไปแบบแสดงที่อื่น
ก็มีเอเชียนะคะที่คุยคุยไว้เขาก็มีติดต่อมาสิงคโปร์ญี่ปุ่นฮ่องกงมาเลอะไรเงี้ยมีคุยแต่ว่าเราคงจะทำที่เมืองไทยให้เสร็จก่อนแล้วก็พอทัวร์เสร็จ
อรัญญประเทศยังไงครับ
อรัญญประเทศพม่าลาวกัมพูชาไปหมดนะคะ
ได้หมด
แล้ว feedback เพลงเป็นไงบ้างคะกับต่างประเทศตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีนะคะก็ขึ้นอันดับสิบแล้วก็ได้เอาไปใช้ในสื่อหลายสื่อเหมือนกันฮานะก็เลยคิดว่าแต่หลายๆคนที่เมืองไทยก็ยังไม่ทราบอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นว่าคนไทยก็ยังรู้จักเพลงเล็กน้อยมากเพราะทำเป็นมิวสิกวิดีโอก็แค่เพลงสองเพลงก็เลยคิดว่าอยากจะทำเพิ่มอีกให้คนไทยได้ดูคืออันเนี้ยทำเสร็จได้ฉายที่เมืองไทยก่อนที่นู่นด้วยแล้วเราจะเอาสิ่งที่ทำที่เนี่ยไปฉายทั้งอเมริกาทั้งอังกฤษด้วยค่ะ
แล้วพี่เล็กคิดจะทำเพลงไทยด้วยไหมคะ
ในอนาคตนะครับผมทำอยู่แล้วในชุดที่ผมทำที่ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยก็มีมีเพลงไทยหนึ่งเพลงเพลงสายลม แน่นอนนะพอผมรู้สึกว่า เสร็จสิ้นกับธุระที่เมืองนอกเนี่ยแล้วก็ กลับมาอยู่เมืองไทยเพราะยังไงเราเรา เราไปเมืองนอกเพราะมันมีโอกาสเราไม่ได้อยากจะทิ้งเมืองไทยเลยเราเราเราสบายใจกว่าที่จะอยู่เมืองไทยแน่นอนในอนาคตผมจะทำเพลงไทยอีกชัวร์
กลับไปทีเมื่อไหร่คะ
ก็
หลังคอนเสิร์ต
หลังคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับผมทำคอนเสิร์ตให้ได้ก่อน
อ๋อแล้วก็อยู่ยาว
ก็คือมายาว
ก็อยู่ยาว
ครับ
ถึงต้นปีหน้าตอนคอนเสิร์ตเสร็จแล้วค่อยไป
ต้นปีหน้าคอนเสิร์ตต้นปีหน้า
คาดว่าประมาณเดือนไหนนะคะคอนเสิร์ต
มันก็ขึ้นอยู่กับมันก็ขึ้นอยู่กับมันบอกไม่ได้จริงๆนะครับคือคือมันมีอะไรที่ต้องลงตัวเยอะเหมือนกันที่เราต้องจองกันไว้ล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินหรือสถานที่หรืออะไรก็ตามแล้วยิ่งช่วงเวลานี้มันก็ปลายปลายปีมันก็บางทีมันมันจะชุลมุนกันนิดนึง
เขายังบอกไม่ได้
กับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เจซีได้ ได้คุยอะไรเบื้องต้นกันหรือยัง
ไม่ครับแต่เขาก็ค่อนข้างให้อิสระผมในการตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับด้านสร้างสรรค์ด้านครีเอทีฟเนี่ยเขาก็ค่ายนี้มันดีอย่างพอพอมีศิลปินเป็นเป็นเจ้าของค่ายเนี่ยเขาก็จะเข้าใจศิลปินเพราะบางทีค่ายบางค่ายจะมีนักธุรกิจเป็นหัวหน้าค่ายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเข้าใจหัวอกหรือความต้องการของศิลปินหรือแม้แต่ความต้องการของคนฟังด้วยซ้ำ
ได้มีปรึกษา Sony Music ฝั่งไทยไหมคะ
เอาแน่นอนนะครับเราก็หวังว่าหวังว่าเราจะได้ใช้ประสบการณ์ของเขาในหลายๆเรื่องเพราะเราก็ในเมืองไทยขณะนี้เราอยู่ภายใต้ร่มโซนี่
ทำงานกับเจซีเป็นไงบ้างคะ
คือเขาก็เขาก็เป็นคนที่มี ธุระเยอะเขาเขาเป็นเขาไม่ได้เป็นคนที่จะ ว่างนะแต่เขาก็ให้กำลังใจเขาก็มาดูงานแรกที่เราเล่นตอนเราเล่นประจำ แล้วก็ เขาเป็นคนชัดเจนแต่เขาเขาจะมี เหมือนเป็นมือขวาเขาที่จะมาดูใกล้ชิด ซึ่งเขาไว้ใจเพราะเขาโตมาด้วยกัน อารมณ์นั้นมากกว่า คุณพี่เขามีทั้งทีมกีฬาทั้ง คอนโดทั้งเสื้อผ้าทั้งธุรกิจหลายๆหลายๆอย่างนะครับเลยก็ผมคงไม่ได้รบกวนเวลาอะไรเขามากเพียงแต่ว่าทุกอย่างต้องผ่านเขาหมดเขาเป็นคนตัดสินใจทุกอย่าง